สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะคะพี่น้องมื้อนี้ละ พอดีไปกินข้าวนะคะพี่น้องคะกินข้าวเรียบร้อยแล้วกะสิพาพี่พ่อน้องไปเบิง อีหยังอยู่ริมคลองค่ะพี่น้องคะอยากฮู้ว่าเป็นตัวอีหยังไปเบิงนำกันค่ะพี่น้องคะไปค่ะ หมาเห่าค่ะพี่น้องคะเขาตกใจ หาทางกลับบ้านแล้ว พี่น้องเห็นตัวอันนี้บ่ ตัวบีเวอร์
والا couch از چی بود؟ اتاق پدرم بود دیگه. باز گفت من هیچ نمی‌کنم دیگه، یک جای تنگ کرده.
เข้ามาเป็นครอบครัวพี่น้องค่ะ อยู่แม่ ฟังเสียงเขากัดต้นไม้ โอ้ฟันเพิ่นคมคมเด้อพี่น้องค่ะตัวนี้ พูนนะ เขากำลังกินต้นไม้แล้วพี่น้องมาแบบครอบครัวนะคะมื้อนี้มาเป็นครูมาเป็นครู สงสัยจะเป็นแม่กับลูกแน่เลยอะพี่น้องค่ะตัวนี้ตัวแม่นะ ตัวใหญ่ๆแล้วก็ตัวนี้ตัวลูก ตัวนี้ตัวลูกนะคะพี่น้องค่ะตัวนี้มันตัวน้อยๆเนาะ เขาพาลูกมาหากิน เขาจะเฮ็ดห้างอยู่ใกล้ๆน้ำนะคะพี่น้องค่ะ ห้างเขาห้างใหญ่ๆเบิ่งหางเขาพี่น้องค่ะหางเขาเป็นใบพัดเนาะ เขาก็สิว่ายน้ำเก่งเก่ง เห็นบ่คะหางเขา พูดนะพี่น้อง พูดนะเขากัดต้นไม้นะพี่น้องค่ะ เสียงกัดต้นไม้บักแห้งนึงกึกกึกกึกฟันคม <laughs> หุ่นเพิ่นลากต้นไม้ไปกินแล้ว เขาบ่เห็นเฮา พุ่นน่ะเพิ่นลากต้นไม้ไป เห็นบ่ พุ่นนะคะ เขาไปท่อน้ำแล้วก็มีห้างของเขาอยู่ฝั่งนู้นนะพี่น้องค่ะ สงสัยเอาไปให้ลูกตัวน้อยๆกินมั้ง เดี๋ยวจะพาไปเบิงบ้านเขาด้วยค่ะพี่น้อง ไปเบิงห้างเขา นี่ค่ะพี่น้องพามาเบิงบ้านเขานะคะพี่น้อง พามาเบิงบ้าน เขา
Hier sind vier oder fünf von denen.
Ja, drei haben wir jetzt, der drei haben wir gerade gesehen.
Ja. Sieht mit so nicht so aus.
Ja, du?
นี่ค่ะที่เขาแบกไม้มาเมื่อกี้เนี่ยค่ะเขา
Mhm. Wie alt ist er denn?
Ja, anderthalb Jahre alt.
มากินอยู่ บ้านเขา
Ich hatte auch mal einen.
Okay.
Aus Mischling, also Schäfer
พี่น้องคะ
war wir hatten immer einen Tausch, also
มีลูกเขาออกมานำนี่พี่น้อง
und da gibt es direkt Züchter, damals Zellner, und die fressen halt auch alles an.
ตัวนี้ตัว น้อยน้อย
Das Baby da.
Ja, am Baby, ja.
Ja, Kinder.
Ja, ja.
Das Mama.
Ja.
Und hier Kind.
Und das ist bei uns auch eine Plage und die stehen auch unter Naturschutz.
ตัวนี้ตัวน้อยค่ะพี่น้องค่ะตัวน้อยน้อย
Und mein Vater ist Jäger und dann sind die mal zu uns rüber gemacht mit dem Teich rein. Und solange sie jetzt bloß beobachtet, ist ja herrlich, weißt du?
Ja.
Wenn sie da,
Der wird auch mit der spielen, wenn sie es zulassen wird.
ja, ja,
Also
ja.
jagen wird er sie jetzt nicht, außer sie rennt weg.
Also wo ich klein war, wir hatten einen Collie,
Mhm.
den konntest du spielen, alles. Aber sobald er eine Katze gesehen hat,
ตัวน้อยเข้า บ้านแล้วพี่น้องคะ
die musste
ลูกเขาเข้าบ้านแล้ว
durchmachen. Also da ist er hinterher,
มุดเข้าบ้าน
Okay.
also bis zum Gartenzaun, bis er drüber ist und da hat er nicht noch gelassen.
นี่ค่ะบ้านเขาเขาก็จะเฮ็
Und dann ist der Pfeifer gestorben.
ดเป็นแบบนี้แหล้วพี่น้องเขาไป
Und dann,
ตัดเอาต้นไม้มาเขาก็มา
mein Vater Jäger war, ja Deutsch Wachtel.
โปะโปะโปะ กันอยู่จังซี่
Er hat halt nur jagen und nur suchen und ziehen.
เขามา สร้างบ้านเขาเนาะ
Ja.
Das war dann,
เขาก็จะแบกไม้แบบ
war ich nicht so begeistert. Da war ich dann so 12, ich war schon.
อันใหญ่ๆนะเขาก็ลาก มาเลยพี่น้องค่ะ
Aber da war ich nicht so begeistert von denen.
Ja.
Das war, und da konnte auch keine Katzen leiden. Also nicht mal der eigene. Die musste.
พี่น้องคะและพาพี่พาน้องมาเบิงโต Biber นะคะ แต่ว่าก็มาพ้อครอบครัวเป็ดน้อยค่ะพี่น้องคะครอบครัวเป็ดนะ อันนี้เป็นเป็ดป่านะคะพี่น้องคะเบิ่งแหน่มีลูกน้อยนำเออนะเก็บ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 เอาพาลูกหนีแล้ว ไปไสล่ะ โอ้ยคนรบกวนขอโทษค่ะ คนรบกวนหนีดอก สองสามมื้อก็บ่เห็นนะพี่น้องคะมาเห็นมื้อนี้หกโตค่ะพี่น้องคะลูกเป็ดน้อย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วน่ารักค่ะ เป็นจังไดค่ะพี่น้องคะโต Biber นะฮักบ่พาพี่พาน้องมาเบิ่งโต Biber นะคะ อันนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนะคะ เกือบจะ4 ทุ่มแล้วพี่น้อง เกือบจะ4 ทุ่มนะคะ ตอนนี้ ยังสว่างอยู่นะพี่น้องบ่ทันได้มืดคักนี่แหละค่ะบรรยากาศตอนเกือบจะ4 ทุ่ม พามาเบิ่งตัว Biber พี่น้องคะตัว Biber ก็เป็นแบบว่าเป็นสัตว์ที่เขากินเปลือกไม้นะพี่น้องคะเขาก็จะแทะแทะกินแต่เปลือกไม้แล้วก็ ต้นไม้อยู่บริเวณริมคลองอะพี่น้อง ก็ เขากัดกินหลายจนว่าต้นไม้บ่เหลือแล้วตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่เขาก็ เอาตะข่ายค่ะพี่น้องเอาตะข่ายมาล้อมต้นไม้ไว้ถ้าบ่ล้อมเขาก็จะ แคะกินตะเปลือกจนเบิดแล้วก็ต้นไม้มันก็ล้มแล้วก็ตายนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะพี่น้องค่ะพาพี่พาน้องมาเบิงโต Biber นะคะพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะพี่น้องค่ะคลิปนี้รักกะลาพี่ลาน้องแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้4 ทุ่มแล้วนอนหลับฝันดีกันทุกผู้ทุกคนค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ